จะไปเล่นสดีเด้ จะไปเล่นสนามเด็กเล่น จะไปเล่นสนามเด็กเล่น
เออ คือว่ารอจน ปวดขาไปหมดแล้วนะคะ
ใช่
รอจนละมุนปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย
นี่มาสิครอบครัวนะคะเนาะ
เออ เนาะ
เราก็อยู่นี่แค่สองคนมาซะแล้ว
อืม เหนื่อยเหรอ เหนื่อยใช่ไหมละมุน
จะไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว จะไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วว่า เนาะ
นั่งดีๆ
จะไปเล่นสนามเด็ก เล่นแล้ว
แม่ก็เหนื่อยง่วงแล้วเด้เนี่ย
ไปเล่น
อย่ามาทุบ
ไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว
รอก่อน แป๊บหนึ่ง เตะอะเต้นก่อนโตะตึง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 โตะตึงตึงโตะตึงตึง โอ้บอกนอกแตงโม โอ้มีบอกสมโอ
ไม่
ฮะ
ไม่
โอ้นี่บอกแตงโม
โอ้วันนี้น้องสามโอ
ไปไหน
จะไปเอาไหม
ไม้อะไรลูก
ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อน อากาศดีนะคะ วันนี้ไม่ร้อนมากเลย
ใช่
อากาศดี เราอยู่กันที่ชูเซนพาร์คนะคะ
รองเท้าน้องละมุนนะคะ
ใส่รองเท้าให้ถูกด้วย
อ้า
เว้าดีๆก็ได้
ไม่ต้อง
แม่เว้าให้ดีๆ ไม่ต้องมาหายใส่ได้ไหม เธออย่ามาหายให้เฮานะ
ต้อง น่า
นู่นป้าอ้อนอยู่นู่น เดินอ้อมไปหาป้าอ้อนไป โอเค ใส่รองเท้าก่อน นี่จีฟ้าเป็นเทละมุน ใส่รองเท้าก่อน